ร้อยห้าสิบของเราแจกฟรีด้านนี้นะครับเดินมาด้านนู้นแล้วหยิบได้เลยนะครับท่านละหนึ่งขวดนะครับ
เสื้ออุ๋งอิ๋งแจกฟรีลายเซ็นวันนี้ ซื้อลายเซ็นแถมเสื้อค่ะ ทุงยัง ใส่ยังอีก บลูบลูมันมีแต่มันว่าอยู่แจไหนบลู มีมันมีแต่บลูแจแจไหน พร้อมยังนี่จะได้แวะออกไป
พร้อมแต่ไม่พร้อม
กลับจะบอกกับซีเกตอีกนะ แล้วเดินทางสามร้อยกิโลนะ อ๋อมันไปนอนบ้านได้นี่หว่า ใช่ไหมไกลไหมจากนี้ไป จากนี้ไปซีเกตไกลไหมร้อยกิโล
แสดงว่าซาวก่อนแล้วค่อยจะประชุม
เรียบร้อยแล้วค่ะ
เรียบร้อยแล้ว
เรียบร้อยแล้วค่ะ
ไหว้พระแล้ว
เรียบร้อยแล้วค่ะ
เรียบร้อยแล้วแปลว่าไม่ต้องแล้ว เลี้ยงด้วยลำแข้ง
อลิสอลิส
อลิสป้าเรียก
อลิส มาเล่นข้างในดีกว่าปะ มาเล่นข้างในดีกว่ามา มามา
ยอดเลยว่าอายุครบปั๊บกินปั๊บเลย เออร้อยสิบแปดปีได้โดนแล้วแต่ ดีได้ป่ะเนี่ย โอ้ สาวว่าเขาเป็นไหม แม่นตั้งเจ้าไอเอวพอดี กันสองอีกก็
คันบาปก็หักคือ เก่า น้อน้องพี่น้องหักแต่พวกเขา
ใจเอ้ยขึ้นหอดบ่เศร้าทั้งบาปทั้งเงา ทั้งขึ้นหอดอายเด้ ขอบคุณพี่วุฒิด้วยนะคะจากคณะเสียงกังวานนะคะ ลาห่วงหลายเด้ นางห่วงอ รู้ตัวน้องหัวใจ คือน้ำอายลายแผ่เว้ย แฟนเพิ่นเอ๋ยผัวเพิ่นเอ๋ยผู้เคยเมา ดอกใส่หู คำว่า
ว่าจูพูดเบาเบาก็ต้องเจ็บ เหมือนรอยเล
เหมือนเอาเล็
บ
บมาข่วนใจ
มากินใจ
ให้กลัดน้อง
โอ้ยตาหีตาหีตน
เธออยากถอยชายนับหนึ่งสอง แต่ประคองหัวใจบ่ได้ เลย
พิเศษผู้ปอเด้อเพลงนี้
ลาห่วงน้อไปหอดมือกวางละบัดเดีย ลาขึ้นหอดน้อ ผู้เคยเบา แนวพวกเขา มาเบาใส่ มันกาหัวใจ ของเจ้าของน้อบ่ได้ ถ้าให้ตายกะเจ้าแฟนเขา เอ่ย น้อง แพง น้อใจ น้อ โอ้พี่ น้องมีแล้วผู้รอ เอาชื่อ ขอบคุณค่ะ ฝากผลงานเพลงเพื่อบาปเพื่อคุณฮอดค่ะ คุณฮอดลูกสางรัชดาพรอย่าลืมเข้าไปฟังทางช่องเด้อ ฟังคู่เมื่อเตี่ย
หูอยู่หูอยู่หูอยู่แล้วแต่เป็นแฟนเขา
ว่าเป็นพวกเขาแต่ก็เป็นแฟนเราคือกันอย่าเกิดยังไง ผู้ใดมาบาปบาปกระสังมันบ่พอตายฟ้าบ่แตกสลายย้อนมักผัวคนดอกเด้คอยว่า น้องค่ะน้องรอนี่อย่ามาเด้อบัดยามบ่เพอช่างไหลมาเด้อเด้อ เสียวเอาดอกอย่าทิ้งให้เพิ่นฮอดลายสิทาสิคอยบ่ถอยเดินหน้าต่อไปอุกเดอังลำหัวใจสิลมสิตายเกิดฮอดอายแฟนเขา เชิญเชิญ อ้าวหาอีว่าแล้วคืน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 เด้อใช่เด้อเด้อเด้อใช่เด้อเอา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  มันคงคือทางหัวใจเบิ่งบางเป็นเบิ่งบางแล้วละเม็ดเบิ่งป่าเบิ่งบางละบานสร้างลงทันใช้มันสั่งเอิ้นหาแต่อายเกิดน้ำลายฮอดบ่ยันบาปบาปกะบาปบ่ ยากับน้ำให้ขี้เศร้าส่งยาน้องมาโลน้องมา โล สอนพันโปรดให้เฮาตั้งแต่ยามมา
คงโปรดใจเราก็เตรียมมันได้ทำไมทำไมจึงใจจึงเต้นตัวจริง
บ่ให้น้องเป็นตัว เสียเหตุบาปแค่บ่อยกูกับไป
แต่เกิดบาปในโน้ตเจ็บไป
จอบอยู่เฮือลิหาลักกินแต่ของเพิ่นเป็นจังไดทางเกเป็นจังได เศร้าเถิดให้บาดเพิ่นเบาเศร้าจังไดแนวใจมันมักมันเสียหลักตั้งแต่เริ่มต้นมักคนพอมีเมียอยู่สอนอยู่สอนให้อยู่สอนอยู่สอนจอบอดดังหมูป่าโปรดเถิดป้าน้องขอบวชกาใจทั้งบาปใจทั้งขึ้นหอดอยากกอดแต่ก็กอดมาได้อยากไม้แต่ก็ไม้อยาก อยากดมแต่ก็ดมมาได้อยากหอมแต่ก็หอมมาได้ลอยมาไว้ไวมาหาน้อง ไหลเมียมาเด้อ มาหา น้องเออ
ส่งท้ายเด้อพี่น้องป้อนน้ำกันมวนๆครับ ท้องฟ้าแจ่มดาวแซมใสๆคิดในใจว่าฉันอยากมีเธอคิดอยากเห็น
คิดอยากเห็นคิดอยากเจอแต่ใจเธอเธอกลาง
ลมเย็นเย็นคงหายตรง เมื่อโลกผม
ไปแสงจันทร์จึงเบาๆเรากำนัน
เสียงเบาๆส่งจำนั้นดังสวรรค์ บรรจงส่งมา ตาฉันจ้องมองแล้วกะเกินตาฉันจ้องมองแล้วกะเกินก็เดินอยู่ป่าสุกหล่นคักลายแต่ว่าไอ้สมาตะตึงบ่ได้เจอสิ่งที่ใสมีตัวเพียอยากนำมาปอมองดูฟางคือไหนเงาเงาแห่งอยากเห็นหน้าเจ้าก็ได้เบาสู่ฟัง ด้วยใจหวังว่าแรกและสุดท้ายหักเจ้าลายจนบ่ปิดบ่บัง อย่ามีทุกข์ที่อยากเบาให้ฟังสิ่ง